และแล้วผู้กำกับของเราก็หิว หิวหมับ วับ กินไปด้วยกำกับไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหโอ้โห สุดยอดนะคะ บอกบทแล้วคุณก็เล่นไปผมจะกินขอกินหน่อยนะขอรับ คำที่สองตามมา แมวโอ้โห ว้าวพี่น้องไม่พลาด
ที่รัก ที่รักอย่าไปตากแดดมากนะเดี๋ยวมันดำ บางอันมันชมพูอยู่แล้ว
พี่น้องคอยไปกัดกัน
เอาจังใดต่อครับ
โอเค ไปเก็บของกันแล้วเดินทางเลยเลิกกอง เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่อีก3 เดือนอีกเดือนหน้าค่อยถ่ายใหม่
พี่น้องคะ พี่น้องคะ
ก่อน
โอเค โอเคเลิกกอง
อร่อย
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่กันเนาะเดือนหน้า
หนูยังไม่รู้เลยว่ามันอร่อยไหม
ยาย
ไปอ่านมาจากข้างใน
เสียงนี้คือเสียงจากที่บ้าน
ครับผม
กินไอเด้อ
กินไหมพี่อิ่มแล้ว
เจะควงก็กินแน่ให้ตาน้องกิน ไปแล้วค่ะทุกคนกินอีกแล้ว
ทุกคนที่ยังไม่ออกฉากขึ้นบนเวทีครับ โซดา
ชอบเน่า
เนี่ย
ไม่ของพี่มีสองแก้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูได้
ให้พี่แก้วหนึ่งไปแล้ว
ไม่รังเกียจ
โอเคค่ะ
ฉันดูไม่หลอก
ที่มันแบบเกลียด
เสกรับบทเป็นอะไรครับ
เป็น
พระเอกครับ
พระเอกครับผม
โอ้เลย
พระเอก
พระเอกที่โดนเขาฆ่าทิ้งเหรอ
เดี๋ยวก็พร้อมครับ
เป็นนางเอกหรือนางร้ายคะ
วันนี้รับบทเป็นนาง ร้าย
อุ้ย
เป็นกระเทย
เป็นนางร้าย ร้ายกว่านี้อีกสิลองร้ายกว่านี้อีกสิ
นางร้าย
เงียบเดี๋ยวนี้นะ รับงานอะไรไม่ปรึกษาศิลปินเลยไม่ปรึกษานักแสดงอะไรเลยฉันร้อนแดดฉันไม่บอกว่าฉันชอบเล่นหนังอีสานไง
ค่ะ อีกหนึ่งบทการแสดงของอีหลานะคะ พลิกบท
มันร้อนเยอะแค่ไหนฉันก็ไม่เอาหรอก
ร้ายขี้วีนนิดๆนะคะ
5 วัน7 ล้านเลยนะ เออ ก็ได้อยู่แหละ แล้วตอนเนี้ยเงินเข้ามาแล้วด้วย
ก็ได้แหละ
ได้ค่าร้อนอยู่แหละ
ก็ได้ค่าร้อนอยู่แหละ 7 ล้านอย่างนี้
เดี๋ยวนะครับแล้วผู้กำกับ บอกแล้วครับ เป็นอะไร มีการนัดกัน
ตาก็คุณพาวค่ะ พาวใจเย็นนะคะ
เอาพักก่อนพักก่อนก่อนพักก่อนก่อน กูมาเข้าสีเบา นี่คุณจะใส่ได้ยังไง มันก็ต้องตรง character ผู้กำกับที่เขาหาให้สิ ก็ฉันไม่ใส่ ฉันจะใส่ที่ฉันต้องการใส่มันทำไม
ก็ฉันไม่ใส่ ฉันจะใส่
เรื่องไหนฉันเลือกฉันก็เป็นคนเลือกเสื้อผ้าเองกันหมด
ฉันจะใส่ตามที่ฉันต้องการใส่ เรื่องไหนฉันก็เป็นคนเลือกเสื้อผ้าเองทั้งหมด
และมุมกล้องเหมือนกันนะ ถ้าคุณถ่ายมุมกล้องไม่ดีนะ หน้าฉันไม่สวยขึ้นมาก็ฉันจะฟ้องคุณนะ
แล้วมุมกล้องเหมือนกันนะ
คุณเห็นกฎหมายใหม่ไหม
มุมกล้องเหมือนกัน ถ้าคุณถ่ายหน้าฉันไม่สวย ถ้าหน้าฉันใหญ่เนียนฉันออก ฉันจะฟ้องคุณให้ขี้แตกไปเลย
โอ๊ยกูอยากไหน อยากไปเดี๋ยวพ่อสูว่าอยากกำกับหนังอย่างนี้แล้ว
เขาเป็นเบอร์หนึ่งปั้นใจเย็นๆเขาดังเขาดัง
แม่นแล้วอย่ามานี่ลูก
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจับฉันแรงนะ
ยืนอยู่พุ่นยับไปยับไป
มือสกปรกแล้วเอาออกไป
อ๋อนางเอกยืนหนึ่ง ยืนหนึ่ง
ไอ้บ้า
เออ ถ้างั้นพรุ่งนี้ไปหาเสื้อผ้าที่คุณต้องการจะใส่มาให้เรียบร้อย แล้วก็มาถึงกองให้ถึงก่อน6 โมงเช้า ถ้าไม่อย่างนั้น
6 โมงเช้า
อะไร
9 โมง
คุณจะหนาว ไม่หนาว
มันจะหนาวได้ยังไงขนาดนี้ฉันก็ร้อนไม่มีที่อยู่แล้ว
คุณต้องทำตามที่ผมบอก คุณเป็นนางเอก คุณเป็นนักแสดง ผมเป็นผู้กำกับ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผู้กำกับมีหน้าที่อะไร โอ้ยฉันไม่พูดกับเธอแล้วฉันไม่พูดกับคุณแล้ว
ไม่พูดกับเธอแล้ว
มาทำกลางอยู่นี่ไอ้บ้านนอก
อะ
ไปมาทำกลางอยู่ได้ไอ้บ้านนอก
นี่ยังก่อน
มาทำกลาง
มาทำกลางอยู่ได้ไอ้บ้านนอก
ทำกลางอยู่ได้ไอ้เป็นนอก
มันว่าคุณอยู่กลาง
มันว่ามึงบันนอกผี
เพราะว่ามันนอก
มึงเด็ดน้ำมูดิ
เรียน
จะถือกล่องเสืออยู่ไหม
โอ้ยกำลังฟังบทอยู่กำลังฟังบท
โอเคถึงนี่แหละ จบ
ทำได้ว่าละไอ
ได้ถ้าไหลไป แค่แบบเราไม่ถูกกันเบาอีหยังกับว่าเอาว่าดีมาก
อันนี้ใช่ไหมไอ้
ฉากที่สามเล่นตามฉาก
ลูกออกฟ้อง
เตะเขา